สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องฮาฮาฮาไปไปดูคลิปกันเลย
วันนี้เราก็มาดูอาหารที่บ้านนะคะ เป็นอาหารเช้าของบ้านสวนนะคะ ดูซิว่ามีอะไร ตักข้าวรอนะแพม มีผัดกะเพรานะคะ เป็นผัดกะเพราปลาหมึกกุ้ง แล้วก็แมงกะพรุน เดี๋ยวเราก็ กิน ผัดกะเพราปลาหมึกกุ้งก่อน ผัดกะเพราปลาหมึกกุ้งแล้วมีหมูสับด้วยนะคะ อืมแมงกะพรุนด้วย น่าทานมากเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นข้าวต้ม ข้าวต้มหมูนะคะ นี่เราก็ เป็นผักสวนครัว ของเรา <coughs> คุณ <coughs> คุณชาย ทำทำครัวเหรอคะ โอ้ยเมญ่าแอบเด็ดเงาะฉัน
เป็นกำลังใจให้ฮาฮาฮาด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ